Test โลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์โลทดสอบทดสอบเสียงทดสอบเสียงสวัสดีครับสวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับศรัทธา channel หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดครับพี่น้องครับ ครับวันนี้ก็แดดล่มลมตกคงจะไม่ลมตกนะครับพี่น้องครับเพราะว่าแดดทั้งวันครับ <laughs> เดือนนี้เต็มๆครับแดดทั้งวันครับผมเดือนนี้เต็มๆครับ เดือนเมษาครับผมช่วงปลายเดือนเมษาครับพี่น้องครับแดดโอ้โหหนักมากครับ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยครับพี่น้องครับ อย่าพยายาม ทำงานกลางแจ้งนะครับเพราะว่าจะเกิดภาวะของ ร่างกายขาดน้ำแล้วก็โรคกำลังมาแรงอยู่นี้เดี๋ยวนี้ก็คือโรคอะไรล่ะ heat stroke นะครับ ลมแดดนะครับผม โรคลมแดดหรือว่า heat stroke นะครับพี่น้องครับ ครับวันนี้ก็ได้อาราธนามีดหมอนะครับผมมีดเทพศาสตรามีดหมอ หลวงพ่อเดิมนะครับบางท่านก็ว่าหลวงพ่อเดิมบางท่านก็ว่าเป็นหลวงพ่อกันยุคปลายนะครับ หลวงพ่อกันยุคต้นหรือว่าหลวงหลวงพ่อเดิมยุคปลายนะครับผม มาชมกันเลยนะครับมาชมกันเลยนะครับพี่น้องครับ ครับนี่ก็ เป็นมีดหมอนะครับผมมีดหมอหรือว่ามีดเทพศาสตราหลวงพ่อเดิม ยุคปลายนะครับ บางบางก็บอกว่าเป็นหลวงพ่อกันยุคต้นนะครับพี่น้องครับ บางก็บอกว่าเป็นหลวงพ่อเดิม กับหลวงพ่อกันนะครับศิษย์หลวงพ่อเดิมครับผมที่ร่วมปลุกเสกครับผมร่วมกันสร้างร่วมปลุกเสกนะครับทั้งสององค์ท่าน ร่วมปลุกเสกนะครับปลุกเสกร่วมกันว่าอย่างนั้นนะครับ เป็นยุคของหลวงพ่อเดิมยุคปลาย บางท่านก็บอกว่าเป็นหลวงพ่อกันยุคต้น นะครับ อันนี้ผมข้อมูล จะผิดเพี้ยนยังไงผมก็ ไม่ไม่แน่ใจนะครับท่านที่ให้มาก็บอกว่าอย่างนั้นนะครับผมเป็นมีดทาง ผมได้มาจากทางภาคเหนือนะครับจากพี่ท่านหนึ่งนะครับผมบูชาเช่าหากันมาจากภาคเหนือ เป็นด้าม เป็นด้ามงานะครับผมเป็นงาเป็นงาขนายนะครับพี่น้องครับเป็นงาขนายนะครับผม บางท่านก็บอกว่าเป็นกระดูกผมดูดูแล้วผมว่าไม่ไม่น่าจะใช่กระดูกนะครับ น่าจะเป็นงาขนายนะครับเป็นงาขนาย เป็นงาขนาย เป็นมีดสามกษัตริย์นะครับ ความยาวก็อยู่ รวมด้ามและฝัก อยู่ประมาณ เก้านิ้วครึ่งนะครับ ไซส์กำลังเหมาะนะครับผมไซส์กำลังกำลังเหมาะในการพกพา พกติดตัวติดกายนะครับพี่น้องครับ นี้มารีวิวให้ชมมามาให้พี่พี่บินเพื่อนนะครับชมแก้เซ็งไปคลายร้อนไปนะครับอากาศร้อนมากครับร้อนตับแตกครับพี่น้องครับ ก็มีข่าวเศร้านะครับผม <laughs> ทาง หมู่หมู่บ้านผมนี่แหละครับในตัวหมู่บ้านเนี่ยมีคน เสียชีวิตนะครับผมไปทั้งสี่ สี่ศพนะครับไปทั้งสี่รายนะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยครับกับครอบครัวผู้ ที่เสียชีวิตนะครับพี่น้องครับเนื่องจากอากาศร้อนมากครับพี่น้องครับยังไงก็ดูแลสุขภาพนะครับพี่น้อง ทางศรัทธา channel ก็เป็นห่วงนะครับผมอย่าพยายาม ฝืนตัวเองนะครับถ้ารู้ตัวว่าร้อนก็เข้าร่มนะครับผมเข้าร่มหาเครื่องดื่มเย็นๆนะครับชูกำลัง ไว้ผ่อนคลายนะครับพี่น้องครับ ครับเป็นมีด ขนาด เก้านิ้วครึ่งครับความยาวด้ามและฝักเป็นมีดสามกษัตริย์นะครับเป็นมีดสามกษัตริย์ เป็นแหมรัดมีดก็ เงินนะครับผมเงินทองนาคนะครับแหมรัดนะครับผมเงินทองนาค นะครับแหมรัด หนึ่งสองสามสี่ ห้านะครับผม มีห้าจุดนะครับเฉพาะฝักนะครับมีห้า ห้าปอก ห้าแหมรัดนะครับผมรัดตัวมีด รัดฝักมีด ส่วนตัวด้ามก็จะมีหนึ่งสองครับผมมีสอง สองปอกรัดกันนะครับผมรัดรัดปอกด้ามนะครับพี่น้องครับ ปลายด้ามก็ ส่วนตัวโคนด้ามก็จะมีรอยกันรอยร้าวนะครับผมรอยปีร้าวเกิดจากการเวลานะครับเกิดจากการเวลา ที่ดูใหม่นี้คือผมได้เช็ดทำความสะอาดนะครับ อย่างว่าแหละครับผมไม่ค่อยชอบสกปรกนะครับผม ไม่ค่อยชอบสกปรก ถ้าท่านใดบอกว่าเช็ดทำไม ธรรมชาติเสียหายหมดอันนี้ผมว่า ส่วนตัวผมผมบอกผมคิดว่าธรรมชาตินี้ถึงเราจะเช็ดออก มันก็ดูเป็นธรรมชาติเหมือนเดิมครับเพราะว่าถ้าใครมีประสบการณ์ในการส่องดูไม่ว่าจะเป็นโลหะชนิดไหนนะครับผมถ้าเรารู้ว่า ถ้าเราพอจะมีพื้นฐานในการดูแล้วว่า ถ้าส่องดูแล้วคิดว่ามันเนื้อเก่ามันก็เก่าในวันนึงค่ำครับ ถึงถึงว่าเราจะเช็ดทำความสะอาดออกมันก็เช็ด ผิวด้านในหรือว่าเนื้อในไม่หมดหรอกครับความเป็นธรรมชาติก็ยังหลงเหลือให้เห็นอยู่นะครับผม ที่เช็ดออกก็เพราะก็ เฉพาะผิวด้านนอกนะครับผมผิวเปลือกนอก ของโลหะนั้นๆนะครับถึงเราจะทำความสะอาดออกไป ถ้าใครตาถึงหรือว่าใครมีประสบการณ์การดู เนื้อโลหะหรือว่ามวลสารต่างๆนะครับผม ก็จะพอดูออกว่าอันนี้เป็นคราบเช็ดออกอันนี้เป็นคราบเช็ดออกหรือ หรือคราบยังไม่เช็ด ก็ก็พอดูออกนะครับพี่น้องครับ ถ้าใครมีประสบการณ์นะครับผม ครับ ตรงโคนด้ามนี้ อันนี้มามาจากเจ้าของเดิมนะครับไม่ทราบว่าเจ้าของเดิมอุดหรือหรือเป็นครูบาอาจารย์อุดนะครับผม แต่ไม่น่าจะใช่เจ้าของเดิมอุดนะครับเพราะว่าผม ส่องดูนะครับผมเอา กล้องขยาย ส่องดูนะครับกล้องขยาย สิบเอ็กซ์ ผมนี่แหละส่องดูผมว่าเป็นทองคำเปลว ทองคำเปลวนี้เก่านะครับ ถ้าว่าเจ้าของเดิมมาเพิ่งมาอุดไม่น่าจะใช่ครับเพราะว่าเนื้อทองคำเปลวนี่เก่ามากนะครับพี่น้องครับ ทองคำเปลวนี่เก่านะครับผม เก่า ยุคหลายสิบปีนะครับส่วนตัวว่ายุคหลายสิบปี ตรงที่อัดตน ใต้ทองคำเปลวนี้ไปคงจะเป็นเนื้อหามวลสารนะครับผมเป็นคงจะเป็นมวลสารอะไรสักอย่างนะครับพี่น้องครับ ครับ ดูใหม่นะครับเป็น ฝักและด้ามดูใหม่นะครับเพราะว่าผมทำความสะอาดผมเช็ดแล้วเช็ดอีกครับผมใช้น้ำมันจันหอมนะครับผม ใช้น้ำมันจันหอม หรือว่าใช้น้ำมันมะกอกเช็ดก็ได้นะครับพี่น้องครับท่านใดที่ชอบทำความสะอาดมีดหมอ ตรงนี้ก็จะมีแผ่นยันเออแผ่นทองคำเปลวนะครับ ทองคำเปลวปิด ปิดไว้นะครับผมตรงนี้ก็มีนะครับ ตรงปลายของฝักนี้ก็มีนะครับปลายของฝักก็มีทองคำเปลว ทองเปลว เก่านะครับผมทองคำเปลวนี้คงจะปิดมา จากครูบาอาจารย์นั่นแหละครับ เผลอๆก็ปิดมาจาก ช่วงสร้างเสร็จใหม่ๆก็ไม่แน่ใจนะครับผมเพราะว่าเกิดไม่ทันนะครับพี่น้องครับ เพราะว่ากล้องขยายส่องดูเป็นเนื้อทองคำเปลวที่เก่ามากนะครับ เก่ามาก ตรงจุดนี้ก็จะเป็น นี่ครับเป็นคล้ายๆกับทองแดงนะครับผมเชื่อกันว่าเป็นนาคนะครับเป็นเนื้อนาค ตรง จุดนี้ไม่ไม่น่าจะใช่เงินหรอกครับน่าจะเป็นแปะตังนะครับผมแปะตัง แต่สามกษัตริย์ตรงเส้นแหมนี้เป็นสามกษัตริย์จริงๆครับเงินทองนาคนะครับผม แต่ไม่ใช่ทองคำหรอกครับ <laughs> คงจะยากครับที่ จะหาทองคำมาทำนะครับผมนอกจากเศรษฐี <laughs> นะครับผมคนที่มีอยู่มีกินในยุคนั้นนะครับผมคนที่พอมีพอกินนะครับซึ่ง ไม่อดไม่อยากอาจจะนำโลหะทองคำมาให้ให้ช่างตีนะครับผมให้ช่างตีให้หรือว่าให้โรงงานทำให้ก็ไม่แน่นะครับผมอาจเป็นไปได้ นี่ครับสวยงามนะครับผมมาดูด้านในนะครับ ด้านในเป็นเหล็กขาวนะครับด้านในเป็นเหล็กขาว ตรงจุดนี้คือ ได้มาทีแรกนะครับผมปิดทองคำเปลวนะครับตรงจุดปลายของใบมีด จะปิดทองคำเปลวหนาตึ๊บเลยนะครับเนี่ย ผมใช้น้ำมันจันหอมนะครับใช้น้ำมันจันหอมเช็ดทำความสะอาดออกจนทองคำเปลวหลุดออกครับเนี่ย ทองคำเปลวหลุดออก ยังเหลือแต่นี่ครับ คงมีเหลือแต่เป็นคราบตะกันนะครับคราบตะกันตรงนี้คงจะเป็น ไม่ไม่น่าจะเป็นกาวนะครับผม น่าจะเป็นยางอะไรสักอย่าง ถ้าเป็นกาวคงคงจะออกครับถ้าโดนน้ำมันจันหอมก็คิดว่าจะเช็ดออกง่าย คงจะเช็ดออกไม่ยากนะครับอันนี้คงจะปิดมา โอ้ ตั้งแต่เริ่มสร้างมีดใหม่ๆแล้วมั้งผมคิดว่านะครับพี่น้องครับ เช็ดแล้วเช็ดอีกยังไม่ออกเลยครับผมเป็นคราบตะกันติดอยู่ใบมีด เก่านะครับ นี่นะครับ ใบมีดเป็นเหล็กขาวนี่ก็เช็ดนะครับผมผมเช็ดได้มาวันแรกก็สนิม สนิมคราบตะกันยังมีนะครับผมมีเต็มใบมีดนะครับผมผมก็มาเช็ดมาล้าง ทำความสะอาด ดูใหม่นะครับเพราะว่าผมชอบสะอาด ถึงจะเช็ดออกก็ เอากล้องขยายนะครับผมเอากล้องขยายส่องดูเราก็รู้ว่า โลหะถึงอายุนะครับผมถึงยุคผ่านกาลเวลามานานเราก็พอดูออกนะครับผมดูเนื้อโลหะ โกหกกันไม่ได้ครับถึงเราจะเช็ดออกก็เช็ดออกเช็ดออกเฉพาะคราบสนิม ที่เกาะตามผิวพื้นบนชั้นบนนะครับผมของเนื้อโลหะ ออกเฉพาะตรงนั้นนะครับผมแต่ด้านในเราพอดูออกนะครับผมว่าเก่าถึงยุคไม่ถึงยุคนะครับผมมีอายุผ่านเวลามานานเท่าไหร่เราพอดูออกนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ สวยสดงดงามนะครับผม ท่านที่ให้มาก็บอกว่าเป็นมีด ยุคต้น ยุคต้นหลวงพ่อกันนะครับหลวงพ่อกันนะครับผม หรือว่ายุคปลายของหลวงพ่อเดิมว่าอย่างนั้นนะครับเป็นมีดใบเหล็กขาว ใบเหล็กขาวนี่ ใบเหล็กขาวนี้บางท่านก็บอกว่าเป็น เนื้อหามวลสารของ เนื้อโลหะของไอ้อะไรล่ะปีกเครื่องบินนะครับผม ปีกมีส่วนผสมของปีกปีกเครื่องบิน บางก็บอกว่าเป็นส่วนผสมของล้อเกวียนนะครับผม ล้อเกวียนหักนะครับผม ล้อเกวียนหัก <coughs> อะไรล่ะเขาว่าเรียกอะไรนะเหล็ก ที่เราทำแกนของไอ้ล้อเกวียนนะครับผม ทำแกนล้อเกวียนสมัยก่อนนะครับผมนำมาผสมผสาน ตีเป็นใบนะครับผมเป็นใบมีดออกมาก็จะเป็นลักษณะเป็นเหล็กขาวๆอาจจะว่าอลูมิเนียมก็ไม่ใช่นะครับจะว่าอลูมิเนียมจะว่าเหล็กก็ไม่เชิงนะครับพี่น้องครับ เป็นเหล็กที่สนิมกินมีโอกาสกินน้อยมากนะครับผมไม่เหมือนกับเหล็ก มวลสารอย่างเช่นตะปูสังฆวานรหรือว่า เหล็ก อะไรล่ะตะปูตอกโลงตอกอะไรนั่นแหละตอกผีตอกโลงผีโลงศพนะครับ หรือว่าเหล็กของ ยึดโบสถ์เหล็กเสาเอกของโบสถ์อย่างนี้นะครับผมอันนั้นมีโอกาส ที่จะเกิดสนิมมากนะครับ อันนี้สนิมกินน้อยนะครับผมเพราะว่าส่วนผสมของโลหะ ก็จะมาจาก เหล็กที่ปลอดสนิมนะครับพี่น้องครับ ตรงจุดนี้ก็จะเขียนนะครับน่าจะเป็นนะโมพุทธายะนะครับผมก็อ่านได้แค่นี้แหละ <laughs> ถ้าอยาก อยาก รู้ว่าอ่านยังไงครับตัวบาลีต้องไปถามอาจารย์แซมนะครับผมช่องของอาจารย์แซมท่านเก่งทางอ่านตัวอักขระบนใบมีดนะครับพี่น้องครับ ผมก็เป็นผู้ติดตามของอาจารย์แซมอยู่นะครับผมติดตามท่านตลอดนะครับไม่ว่าคลิปไหนที่ลงให้ดูนะครับผมได้ความรู้จากท่านนะครับ อาจารย์แซมนี่ของแท้ครับของแท้ <laughs> นะครับมาดูอีกด้าน นี่ครับตรงจุดนี้ก็ เห็นไหมครับตรงกันนะครับผมแม่รัดกัน แม่รัดปอกครับจะว่ากันก็ไม่ใช่หรอกปอกมีดนี่แหละครับ เป็นสามกษัตริย์สวยงามนะครับ ได้มาวันแรกสนิมนะครับผมเป็นคราบตะกันนะครับคราบตะกันขึ้นเต็มเลย ผมมาเช็ดออกนะครับผม มาเช็ดออก ถึงเห็นเป็นสามกษัตริย์นะครับมาวันแรกผม เอ๊ะมีด สองกษัตริย์หรือ หรือหนึ่งกษัตริย์ <laughs> เพราะว่าไม่เห็นเป็นเงินเป็นทองเป็นนาคเลยนะครับเพราะว่าได้มาทีแรกก็เป็นคราบ ตะกันเต็มเลยครับนี่เต็มเลย ผมมานั่งเช็ดนั่งเช็ดตั้งเป็นชั่วโมงนะครับเนี่ย ตั้งหลายชั่วโมงครับกว่าจะได้ออกมาสภาพนี้เพราะว่าผมชอบทำความสะอาดผมอยากดูว่าเนื้อโลหะด้านในเช็ดออกแล้วจะเป็น โลหะชนิดไหนนะครับเป็นโลหะชนิดไหนถ้าเราไม่เช็ดเราก็ไม่รู้นะครับผมขนาดพระสมเด็จหรือว่าพระผงต่างๆหรือว่าเหรียญคณาจารย์ต่างๆได้มาวัน ได้มาใหม่ๆนะครับผม คนที่ชอบสะสมจริงเขายังเช็ดนะครับ <coughs> เขาเช็ดดู เนื้อหามวลสารนะครับผมถ้าไม่เช็ดเราก็ส่องไม่ได้นะครับเพราะว่าเนื้อหามวลสารนี่จะ มีส่วนผสมอะไรบ้างอย่างนี้นะครับ โดยเฉพาะพระผงนะครับผมพระผงหรือว่าพระสมเด็จอย่างนี้นะครับ ด้านนี้ไม่มีอักขระยันนะครับด้านนี้ไม่มีอักขระยัน เป็นมีด ตามที่ครูบาอาจารย์ก็บอกว่าเป็นลายน่องสิงนะครับน่องสิงจะเป็นลายน่องสิงสวยงามนะครับ สวยงามมากร่องเลือดสามร่องเลือดนะครับมีร่องเลือดสามร่องเลือด นี่นะครับผม ส่วนมากไม่ค่อยเจอนะครับพี่น้องครับร่องเลือดสามร่องเลือดส่วนมากจะเจอเป็นร่องเลือดร่องเลือดเดียวนะครับเป็นแท่งยาวมางี้ครับผม กบไซเหล็กก็จะใสตรงมางี้ครับส่วนมากจะเจออย่างนั้นนะครับผมอันนี้เจอสามนะครับผมหนึ่งสองสาม อ่ามีบนแล้วก็ มีบนแล้วก็มีล่างสามร่องเลือดนะครับ สวยงาม ตรงสันมีดนี้ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะครับสันมีดไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ สันมีดจะมีความหนาประมาณ ความหนาสันมีดก็อยู่ประมาณ สี่มิลนะครับสี่มิลสันมีดหนาประมาณสี่มิล สี่มิลนะครับสันมีดหนา ประมาณสี่มิลตรงกลางนี้หนาประมาณสี่มิลกำลังเหมาะมือนะครับ ถ้าหนาเกินผมก็ไม่ชอบอีกแล้วครับ แต่ส่วนมากมีดหลวงพ่อลุ่งนะครับผมมีดหลวงพ่อลุ่งนี้ท่านจะ ช่างตีออกมาส่วนมากจะส่วนมากนะครับผมแทบทุกเล่มนะครับจะออกสันหนามาก จะเป็นสันปลาหมอหรือสันปลาหลดอะไรก็แล้วแต่ ครับสันขนาดสี่มิลนี้กำลังพอดีนะครับสันขนาดสี่มิลนี้กำลังพอดี พอเหมาะพอดีในการพกพา ความยาวรวมด้ามและฝักก็เก้านิ้วครึ่งไซส์กำลังเหมาะนะครับไซส์กำลังเหมาะมือ นี่ครับ ไซส์กำลังเหมาะมือถ้ายาวกว่านี้คงจะพกพายาก พกพายากขนาดนี้พอดี นี่นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม นะครับ จะเป็นงาหรือว่า ขนายหรือว่ากระดูกมันไม่สำคัญครับมันสำคัญที่จิตใจของเราจะมีความเชื่อมั่นและศรัทธาหรือเปล่านะครับผม เราจะเห็นคุณค่า ของวัตถุมงคลเหล่านั้นชนิดนั้นหรือเปล่า หรือว่า มีความเคารพต่อครูบาอาจารย์หรือว่าเกจิอาจารย์ หลวงพ่อหลวงปู่องค์นั้นหรือเปล่านะครับผมเราไม่ได้ว่าเก็บของมาจะเพื่อจะมาขายเพื่อจะเป็นพุทธพาณิชย์อย่างเดียวครับ ที่นำเสนอไปที่ว่าลงคลิปให้พี่ๆเพื่อนดูก็เพื่อเผยแผ่ความรู้หรือว่า เผยแผ่ให้พี่ๆเพื่อนนะครับผมได้ ช่วยกัน ศึกษาเรียนรู้หรือว่าช่วยกันรักษาวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์หลวงพ่อหลวงปู่ สืบทอดไปนานๆนะครับผมของสืบทอดไว้ให้ลูกๆหลานๆเราผู้ที่อยู่เบื้องหลังในอนาคตนะครับผม สืบทอดไว้ ก่อนที่จะ ไปอยู่กับมือของคนต่างชาตินะครับผมก่อนที่จะไปอยู่กับ มือของชาวต่างชาติ ผู้ที่เขามีกำลังทรัพย์มีเงินเยอะๆกว้านซื้อไปหมดอันนี้ก็แย่นะครับผม วัตถุมงคล เต็มบ้านเต็มเมืองของเมืองไทยเราไม่ใช้น้อยนะครับผมเดี๋ยวนี้ไปอยู่ต่างประเทศเยอะแล้วนะครับผมเยอะแล้ว เอาไปมาจะไม่มีลงเหลือให้ให้ลูกให้หลานเราได้สืบทอดนะครับพี่น้องครับจงช่วยกัน ระมัดระวังด้วยนะครับผม จะจำหน่ายก็ไม่ใช่ว่าเราจะเห็นแก่ปัจจัยหรือว่าแก่เงินอย่างเดียวก็ไม่ไม่ไหวนะครับเราศึกษาเราเก็บสะสมไว้เงินทองมันหาได้ครับแต่ว่าของที่เรามีนี้หายากนะครับผมไม่ใช่ว่าจะหามาได้ง่ายนะครับผมกว่าจะได้มาแต่ละชิ้นแต่ละอันแต่ละเล่มแต่ละองค์ไม่ใช่ธรรมดาต้องใช้เวลาโอ้โหนาน บางคนมีเงินเป็นสิบสิบล้านครับมีเงินหลายล้านนะครับผม แต่เครื่องรางของขลังไม่มีนะครับผม เครื่องรางของขลังที่เป็นมงคลหรือว่าของหายากของครูบาอาจารย์ไม่มีนะครับผมเข้าไปหลายบ้านแล้วนะครับผม บ้านไหนที่มีเงินมีทองเขาบอกว่า เครื่องรางของขลังของเขาไม่มีครับมีก็มีแต่ของไม่ใหม่วัตถุมงคลชิ้นไม่ใหม่หรือว่าหลวงพ่อที่ไม่ค่อยมีชื่อเสียงอย่างนี้นะครับ แต่บางคนไม่ค่อยมีเงิน ทองเยอะเหมือนกับคนอื่นเขาแต่มีวัตถุมงคลหรือว่าเป็นมีสิ่งของที่หายากมากกว่าคนที่มีเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านนะครับผม <laughs> อันนี้มันขึ้นอยู่กับวาสนาบารมีของใครของมันนะครับสะสมมาไม่เหมือนกัน อย่างว่าแหละครับว่า ของนี่ครับผมของหรือว่าวัตถุมงคลท่านเลือกเจ้าของนะครับ อย่างกับมีดหมอนี่แหละครับมีดหมอหรือว่ามีดเทพสัตตา ท่านก็เลือกเจ้าของนะครับผมที่จะมาครอบครอง นะครับเชื่อกันว่าอย่างนั้นนะครับตามที่ครูบาอาจารย์บอก เทพเทวดาท่านก็เลือก ที่จะมาอยู่กับคนคนที่ มีบุญวาสนาเกี่ยวพันกันมาในอดีตชาติอย่างกับวัตถุมงคลเหมือนกันนะครับผมผมก็สังเกตดูนะครับ บางครั้งผมไม่คิดว่าจะได้นะครับผมบางโอกาสไม่คิดว่าจะได้ อย่างพระสมเด็จนะครับอย่างพระสมเด็จวัดระฆัง จู่ๆก็มีคนมาถามแลกหรือว่ามาถามให้บูชาในราคาที่ไม่แพงอันนี้ก็มีนะครับผมบางครั้งผมได้ฟรีก็มีนะครับเป็นพระเครื่องต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จหรือว่า เหรียญต่างๆวัตถุมงคลต่างๆอย่างนี้ผมได้มาฟรีก็มีนะครับรวมทั้งแร่ธาตุกายสิทธิ์อย่างนี้ก็มี เยอะแยะมากมายครับผมได้มาโดยที่บังเอิญท่านที่ให้มาก็บอกว่าถูกชะตาถูกใจถูกชะตากับผมคุยกันไม่นานก็มีของมงคลให้ทั้งทั้งที่เขารักของชิ้นนั้นรักของสิ่งนั้นนะครับพี่น้องครับ ครับนี่ก็คือ มีดหมอเชื่อกันว่าเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมยุคปลายนะครับ ร่วมปลูกเสกกับหลวงพ่อกันยุค ยุคต้นว่าอย่างนั้นนะครับว่าอย่างนั้นนะครับพี่น้องครับท่านใดที่มีความรู้จะจริงเท็จแค่ไหนมีความรู้ยังไงก็ ช่วยแบ่งปันความรู้คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผมให้ความรู้ทางศรัทธา channel นะครับผมได้นะครับอย่างที่ผมว่าแหละครับบางอย่างผมก็ไม่ค่อยถนัดนะครับใน ประวัติหรือว่าการสร้างข้อมูลการสร้างหรือว่ายังไงก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่มาลงให้ดูเพื่ออะไรครับเพื่อ จะไม่ให้พี่ๆเพื่อนเหงานะครับผม <laughs> ไม่ให้พี่ๆเพื่อนเหงา จะมาลงเฉพาะสิ่งที่เรารู้มันก็เซ็งนะครับ <laughs> สิ่งที่ไหนที่เราไม่รู้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เราก็มาลงให้ดูบ้างจะเป็นไรนะครับผมเพื่อความแตกต่างกับช่องอื่นเขานะครับพี่น้องครับ ครับก็สวยสดงดงามนะครับผมสวยสดงดงามเออเริ่ม วัดดูใบนะครับว่ายาวความยาวห้านิ้วนะครับความยาวห้านิ้ว ห้านิ้วพอดีครับผมห้านิ้วพอดี รวมด้ามและฝักยาวเก้านิ้ว เกือบเกือบครึ่งนะครับ เก้านิ้วเกือบเกือบครึ่งพอดีครับรวมด้ามและฝักก็ เก้านิ้วครึ่งนะครับพี่น้องครับไซส์กำลังเหมาะกำลังงาม สวยงามตามท้องเรื่อง ผมมีเล่มเดียวนะครับเนี่ยเล่มนี้เก็บเอามาโชว์ให้พี่ๆเพื่อนดูนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับผม ความเก่าไม่ต้องพูดถึงครับ ต้องส่องเล่มจริงนะครับจะรู้ว่าภายในด้านในนี้เก่าแค่ไหนนะครับพี่น้องครับ ผมยังไม่เคยแกะนะครับผมไม่กล้าแกะไม่กล้าถอดนะครับผมกลัวชำรุดกลัวสภาพออกมาจะไม่เหมือนเดิมนะครับก็เลยเก็บแบบนี้แหละไม่ถอดไม่แกะ เพราะว่าเราไม่อยากจะให้ศึกษาลึกไปอย่างนั้นนะครับ ว่าไม่อยากจะแกะอย่าถอดคือมีดผมเก็บบูชานะครับ ผมไม่ได้เก็บไปทาง อันนี้นะครับผมค้าขายไม่เก็บไปทางพุทธพาณิชย์เท่าไหร่ แต่ถ้า ราคาถูกใจ ก็ไม่แน่ครับผมอาจจะใจอ่อนแบ่งปันให้ แต่ นี่ครับ สวยสดงดงาม มีดเก็บนะครับพี่น้องครับ มีดเก็บ ไม่ใช่มีดมาแบ่งปันให้ขายนะครับเพราะว่าผมมีเล่มเดียวไม่ไม่อยากจะขายไม่อยากจะให้แบ่งให้ใคร นะครับแต่ถ้าราคาถูกใจก็ไม่แน่ <laughs> ในอนาคตไม่แน่นะครับพี่น้องครับ คลายเครียดกันไปอย่างนั้นเลยครับพี่น้อง ครับ เก็บเข้าลัง กราบไหว้บูชาต่อนะครับผม เวลาผมเจ็บผมจะแง้มออกมาหน่อยหนึ่งนะครับผมจะแง้มออกมานี้ ผมถอดออกจาก ฝักน้อยเดียวนะครับนี่แง้มมาประมาณ ประมาณเกือบหนึ่งนิ้วนะครับถอดมาประมาณนี้เกือบหนึ่งนิ้วนะครับผม ถอดประมาณเพื่อ เป็นสิริมงคลนะครับผม ตามที่ครูบาอาจารย์บอกว่าท่านจะได้ แผ่พลังนะครับแผ่พลังไปใน บริเวณบ้านเรานะครับผมอาณาเขตของเคหสถานบ้านเราแผ่พลังออกมาเพื่อปกปักรักษา สิ่งไหนที่ ไม่ดีนะครับผมถ้าคนไหนที่คิดไม่ดีกับเรา เชื่อกันว่า ถ้าเราแง้มมาอย่างนี้ จะช่วยมีดมีดของเราจะช่วยแผ่พลังนะครับผมแผ่พลังออกมาทั่วกระจายหน้าบ้านหรือว่าบริเวณบ้านเรานะครับผมเพื่อกระจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายออกจาก บริเวณบ้านเรานะครับพี่น้องครับ ครับท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับพี่น้องครับขอบารมีหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกันหรือว่า หลวงพ่อกวยหลวงพ่อลุ่งหรือว่าครูบาอาจารย์ต่างๆหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆจงปกปักรักษาคุ้มครอง ให้พี่น้องเรา ทุกคนนะครับผมในประเทศไทยนี่แหละ <laughs> ในในทั่วสาร สากลโลกก็ว่าได้นะครับผมหรือว่าใน เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับผมพี่ๆเพื่อนที่ติดตามช่องของศรัทธา channel ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมอากาศยิ่งร้อนนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับพี่น้องพี่น้องครับ ครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้ได้สมความปรารถนาขอให้ร่ำร่ำรวยครับพี่น้องครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ